ทุกคน วันนี้เป็นวันดีมากๆเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สี่ปีจะมีหนึ่งครั้งนะคะ ก็เลยเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อันนี้ถ่ายมาจากที่ออฟฟิศนะคะ อันนี้คือต้นออมทองนะคะ ออมทอง ต้นนี้ปลูกไว้ประมาณสักหกเดือนได้แล้ว แล้วตั้งอยู่ที่สำนักงานนะคะ ที่ออฟฟิศ มันงามมากเลย แล้วยิ่งมันออกดอกออกช่องามนะคะ ยอดขายนี่พุ่งเลยค่ะ มันเป็นไม้มงคลของจริงเลยนะคะ ต้นนี้งามมาก อันนี้โตโตหน่อยแล้วนะคะ ที่ออฟฟิศ ต้นจริง ต้นจริง ตอนซื้อมาคือเท่านี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ออมทองค่ะ ซื้อมาแบบนี้เลยค่ะ นี่สั่งมาใหม่อีกแล้ว ต้นเท่านี้ค่ะ กระถางอย่างเงี้ย เขาจะส่งมาแบบนี้เลยนะคะ นี่เพิ่งสั่งมาเมื่อวานนี้เอง นี่ค่ะ ออมทอง ตอนมาใหม่เนี่ยมีสามใบอย่างนี้แหละนะ ยิ่งปลูกก็ยิ่งงาม ยิ่งโตแล้วยิ่งเขาแตกช่อ ออกยอดออกใบงามแข็งแรงเนี่ย ตั้งไว้ในออฟฟิศในที่ทำงานนะคะ หรือหน้าบ้านหน้าร้านค้าก็ได้ รับรองเลยขายดีมากยอดมาพุ่งเลยค่ะ แล้วยิ่งยอดยอดใหม่พุ่งนี่ ยอดขายเราก็เยอะนะคะ อันนี้คือออมทองนะคะ แล้วมีอีกต้นหนึ่งนี่อันนี้เลี้ยงมาสักพักหนึ่งแล้ว อันนี้ต้นออมชมพูค่ะ ออมชมพูเห็นไหมคะ ใบเขาจะเป็นสีชมพู สีเขียวอมชมพู อันนี้ปลูกในอะไรล่ะ ถางกระถางรดน้ำอัตโนมัตินะคะ เป็นกระถางรดน้ำอัตโนมัติก็สั่งมาจากออนไลน์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ เนี่ยค่ะ ข้างในเขาจะมีน้ำเนี่ยปลูกไว้สักพักหนึ่งแล้วประมาณสักสามเดือนได้แล้ว แตกยอดแตกใบ มีน้ำอยู่นะคะ แล้วเราก็คอยเติมน้ำ มันจะมีไส้เทียน อันนี้จะไม่ต้องคอยรดน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็กระถางเนี้ยถางรดน้ำอัตโนมัติเนี่ย มันมีลายสวยๆให้เลือกนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะคะ ถ้าใครอยากไปเลี้ยงต้นไม้ ปลูกไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วไม่ต้องดูแลไม่ต้องอะไร คอยเติมน้ำอย่างเดียวนะคะ แล้วถ้าเขาแตกยอด นี่ค่ะยอดมาแล้วเห็นไหมคะเนี่ย ยอดมาแล้วนะคะ พอเขาเริ่มแตกยอดแตกใบแล้วใบงามเนี่ย ยอดขายของเราก็จะดีค่ะ อันนี้คือไม้มงคลนะคะ ตั้งโต๊ะทำงาน ตั้งหน้าร้าน โต๊ะแคชเชียร์ โต๊ะเช็คบิลยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ นะคะ มีออมทอง มีออมชมพู แล้วก็มีอีกอันนึง อันนี้ตระกูลเดียวกัน เงินไหลมาค่ะ ปลูกในกระถางก็เป็นถางรดน้ำอัตโนมัติเช่นกัน แต่อันนี้เป็นแบบโปร่งใสนะคะ เนี่ยเหมือนกันเลย แล้วจะเอาแบบทึบหรือแบบใสก็แล้วแต่เรา เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ซื้อออนไลน์ค่ะ สินค้าตรงปกนะเอ่อออมชมพู อันนี้เงินไหลมาสีชมพู ใบเขาจะเรียวนะ ถ้าเทียบกับออมชมพู จะเทียบกันดู ออมชมพูเขาจะใบใหญ่กว่านะคะ แต่ว่าเงินไหลมาจะใบเล็กเรียวยาวนะคะ แต่สีสวยสีสันเดียวกัน แล้วก็แตกยอดแล้วค่ะ นี่ค่ะ แตกยอดแล้วเนี่ย ถ้าแตกยอดนี่แปลว่า ยอดต้องมาแล้วค่ะ ยอดขายต้องมาแล้วค่ะ มันแตกยอดดีมากเลยเนี่ย เลี้ยงแบบนี้จะงามมาก แล้วพอสักพักหนึ่งเขาโต เขาโตขึ้น เราก็เปลี่ยนกระถาง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เหมือนกันเงินไหลมาสี เป็นเงินไหลมาด่างชมพู อันนี้ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วเราก็เปลี่ยนกระถาง อันนี้เป็นถางมินิมอลนะคะ อันนี้ตั้งในออฟฟิศค่ะ ตั้งเป็นไม้ฟอกอากาศด้วย แล้วก็เป็นทั้งไม้มงคล ยอดงามยอดสวยแบบนี้ ต้องมีค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ เลี้ยงเขาก็เพลินไปด้วย เพราะว่าแค่เราดูเราก็รู้สึกดีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แค่ดูก็รู้สึกดีแล้ว เพราะว่ายิ่งเห็นเขาเติบโต ยิ่งเห็นเขาแตกยอดนี่มันคือความสุขความฟิน ราคาถูกนะคะ ต้นเล็กๆแบบเนี้ย ยี่สิบบาทเองค่ะ ยี่สิบบาท นะคะ กระถางนี่ก็ประมาณสัก อืม จำไม่ได้แล้วประมาณ เอ่อ ยี่สิบห้าสามสิบบาทประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนถางมินิมอลนี่ก็ ประมาณ สามสิบห้าหรือ ห้าสิบ บาทก็สั่งออนไลน์มานะคะ ไปซื้อตามร้านต้นไม้มันแพงค่ะ มันแพง เราก็ซื้อแบบนี้ค่ะ ประหยัดมีประโยชน์แถมมีความสุขด้วยนะคะ ขอให้โชคดีในวัน ที่ ยี่สิบเก้า กุมภาค่ะ สี่ปีมีหนึ่งครั้งค่ะ